ซีพียู ซีพียู คือ ซึ่งมีความหมายว่าการประมวลผลกลาง ซึ่งเปรียบเสมือนสมองของคอมพิวเตอร์ ในการทำงานที่ตัดสินใจหรือคำนวณ ซึ่งคำสั่งที่ได้มาถือเป็นหัวใจหลักในการประมวลผลของคอมพิวเตอร์ หน้าที่ของ ซีพียู โดยพื้นฐานแล้ว ซีพียู ทำหน้าที่ประมวลผลข้อมูลทางคณิตศาสตร์ และข้อมูลเชิงตรรกะ 1. เริ่มได้จากคำสั่งจากอุปกรณ์นำข้อมูลอินพุตที่เชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ 2. คำสั่งเหล่านั้นจะถูกส่งมาเก็บไว้ในหน่วยความจำหลัก หรือที่เราเรียกว่าแรม ประเภทของ ซีพียู ซีพียู มีหลายประเภทแตกต่างกันออกไปตามลักษณะการทำงาน การออกแบบ และการใช้งาน ซีพียู สำหรับคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคล ซีพียู สำหรับเซิร์ฟเวอร์ ซีพียู สำหรับอุปกรณ์พกพา ซีพียู สำหรับแท็บเล็ต และอุปกรณ์โซลูชันในรูปแบบอื่น ๆ